1374 กอรมน รับแจ้งเหตุความมั่นคง สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้ไม่มีการลักลอบค้าสัตว์ป่าในพื้นที่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ช่วยเข้ามาประสานแก้ปัญหาในพื้นที่ของพวกเรา
ยินดีครับ
ยินดีครับ
ยินดีค่ะ
ยินดีครับ
กอรมน.เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทในการประสานงานอำนวยการและบูรณาการหน่วยงานของรัฐเอกชนและภาคประชาชนเพื่อร่วมแก้ไขปัญหาภัยความมั่นคงที่ส่งผลกระทบต่อประเทศในปัจจุบันได้แก่ งานเสริมสร้างความมั่นคงในสถาบันหลักของชาติ เพื่อให้คนในชาติมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติความเสียสละของบรรพบุรุษมีความรักความสามัคคีปลองดองเพื่อความเข้มแข็งเป็นปึกแผ่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติยึดมั่นในคำสอนของศาสนาให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและจรรโลงพิทักษ์เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์การเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพื่ออาชีพที่มั่นคงสังคมมีความสงบเรียบร้อยประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขการพัฒนาการในด้านการเมืองสำหรับระบอบประชาธิปไตยเริ่มจากการสร้างการตระหนักรู้คิดต่างแต่ไม่แตกแยกมีส่วนร่วมและแสดงออกตามแนวทางของประชาธิปไตยอย่างสร้างสรรค์ปัญหายาเสพติดทั้งนี้เพื่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในสังคมช่วยลดปัญหาของอาชญากรรมเพื่อให้การใช้จ่ายเงินในการดำเนินชีวิตอยู่กับสิ่งที่จำเป็นอย่างเหมาะสมปัญหาผู้หลบหนีเข้าเมืองเพื่อผลักดันแรงงานให้เข้าสู่ระบบที่ถูกต้องและมีสวัสดิการสิทธิประโยชน์เป็นไปตามหลักสากลการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติภัยจากระบบออนไลน์เพื่อป้องกันภัยอันตรายในยุคเทคโนโลยีการสื่อสารที่ไร้พรมแดนนำมาซึ่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้างในปัจจุบันการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อรักษาปกป้องอาณาเขตดินแดนให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญประชาชนอยู่ร่วมกันด้วยอาศัยสังคมพหุวัฒนธรรมและร่วมกันกับทุกภาคส่วนในการสร้างสภาพแวดล้อมให้มีความสงบเรียบร้อยเพื่อนำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพยกระดับคุณภาพชีวิตการสร้างความมั่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอาหารและพลังงานเพราะเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตและเป็นองค์ประกอบที่สำคัญต่อการประกอบอาชีพโดยเฉพาะในด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมจึงควรร่วมกันหวงแหนไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและการช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติเพื่อให้มีความพร้อมเพื่อเตรียมการรับมือเหตุการณ์ได้อย่างเหมาะสมเพื่อการแสดงออกถึงการมีน้ำใจให้เพื่อนร่วมสังคมช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนฟื้นฟูความเสียหายเพื่อให้ผู้ประสบภัยได้รับผลกระทบน้อยที่สุดการขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเพื่ออาศัยการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆและประชาชนในพื้นที่ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนการดำเนินชีวิตในสังคม มีความปลอดภัย มีอาชีพการงานที่มั่นคง มีระบบการศึกษาที่ดี เป็นสังคมปลอดยาเสพติด สามารถบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคมและประเทศชาติ ทั้งหมดนี้จึงขอเชิญชวนร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา
กอรมน.
เป็นที่พึ่ง
เป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งของประชาชนค่ะ
ของประชาชนในสังคม